ครับผมนะวันนี้ จะมาเรียกว่ามา ถ่ายทำเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมพิธีการกระบวนการงานแต่งนะผม งานแต่งนี่ ของตรงนี้ก็เรียกว่า ส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของทางชาวไตนะแล้วจะมีพิธีกรรมพิธีการอะไรมั่งจะ อาจจะได้ดูนะวันนี้ ครั้งแรกนะที่ไปถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่อง ของงานแต่งงานพิธีกรรมพิธีการตอนนี้เขากำลังตาเตรียมกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเขากำลังตาเตรียมกันอยู่แล้วก็ ให้ดูก่อน ครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ ประเพณีนะประเพณีของงานแต่งงาน ที่เราเคยได้ยินนะเราไหไก่กู้อะไรทำนองนั้นนะขัน แล้วก็จะมี ขันหมากนะขันหมากตอนนี้เขาตาเตรียมกันอยู่นะตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังยังยังไปตาเตรียมอยู่ มาเก็บพื้นที่ก่อนตอนนี้เป็นเล็กๆนะงานแต่งเล็กๆในบ้าน ครับผมว่าด้วยเรื่องราวก่อนเรียกว่างานประเพณีงาน แต่งงานนะตรงนี้ถ้ากลุ่มของสไตล์เรียกว่างานงานกินแขกนะผมกินแขกกินดองกันแล้วก็ ก่อนที่เขาจะมีพิธีการผมลองมาสำรวจ ตรวจดูนะว่าเขาประเพณีเขามีอะไรไงกันมาเห็นตรงนี้มีไก่นะ เดี๋ยวลองถามว่า อัน ไก่ไก่ไก่นี่ไก่ผู้ไก่แม่ก็หรือว่าไก่ต้องเป็นไก่สาวไก่หนุ่มไก่ทั่วไปเหรอ
ไก่ เพราะว่าเป็นห้องว่าเป็นไก่กู้นี่ก็มันกู้หมดแล้วอ่ะ
ไก่กู้เหรอ แล้วก็ เห็นเห็นเห็นมีแก้วน้ำตัวนี้เป็นเป็นเป็นเหล้าน้ำผึ้งน้ำอ้อยเหรอเป็นอย่าง
น้ำผึ้งน้ำอ้อย
อ๋อน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนาะเอาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมแล้วก็ ครับผมตรงนี้ อ่าเรียกว่าขัน เออห้องห้องขันยังที่เนี่ยห้อง
ขันจำ
ขันจ้ำ
นี่เป็นขันจำตั้ง
เออ
ถึงหัวใน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
ในขันจำอ่ะ
ครับผม อ่าขันจ้ำนะเดี๋ยวเขาจะมีกระบวนการพิธีการแล้วก็อ่าตรงนี้ถ้าเอ่อเรียกว่า หีดหอยนะ หนึ่งในเครื่องที่เขาจะเตรียมไว้สำหรับการ ใช้พิธีการแต่งงานได้ที่เดี๋ยวจะได้เห็นนะผม ครับผมตรงนี้นะที่เห็นนี่จะเป็น ปัดดูเงินปัดดูทองนะผมแล้วก็กระบวนการพิธีการนี่เดี๋ยว ตอนนี้ เขากำลังตาเตรียมกันอยู่นะผมการตาเตรียมกันอยู่แล้วก็ ตอนนี้นะ ปัดดูเงินปัดทองก็มีเหมือนบ้านเราเหมือนกันนะตรงนี้ ครับผมตอนนี้เจ้าบ่าวก็กำลังแห่มาแล้วก็แต่งกันง่ายๆครับผม เจ้าบ่าวก็มาละ เจ้าสาว เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาวก็มาละ ตอนนี้กำลัง อ่า อ่าเรียกว่าแลกขันหมากกันนะอ่าการแลกขันหมากกันก็ถือว่าเป็นประเพณีอ่าดั้งเดิม อืม
ไอ้ต้นมาขันได้ไหม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะมาแลกขันหมากกันด้านหน้า
จุกไหวน้ำมาเลย จุกไหวน้ำมา
แล้วก็จะมี เรียกว่าผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะก็จะมีการพรมน้ำมนต์ด้วยนะ
กันนึงต่อตัวต่อจ้าชุนเนอะอย่าไปเลยหน้าเลยแปดกันเนอะ เออเหมือนปลามันอยาก
อ่า มีการ
เหมือนปลาพัดชุนเลยเหมือนปลาพัดชุนเลยเหมือนเมียแขก
เรียกว่าพรม น้ำส้มปล่อยให้เป็นสิริมงคลนะเดี๋ยวค่อยเข้ามา
เมียละเขาหลดไอ้พง
อ่าตอนนี้กำลังเตรียมกันอยู่นะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เตรียม ครับผมนี่ก็เรียกว่าอ่าของพวงมาลัยนะก็ถือว่าเป็นจารีต อ่าจารีตประเพณีนะของพวงมาลัยเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็จะมีอ่าเรียกว่า ตอนนี้ อ่าเราเรียกว่าพออาจารย์นะจะมาทำพิธีสู่ขวัญเรียกขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนละ กระบวนการพิธีการแต่งงานอาจารย์รีตที่ทอยนะโบราณ ครับผมช่วงนี้นะก็จะมีการเรียกว่า อ่า
สองร้อยบาทเป็นกับสองนี้เข้ามาถึงก็ได้มาก็
อ่าบอกแขกนะผมประเพณีโบราณของเขานะอาจจะมี
เมียวัน
ผู้อาวุโสในหมู่บ้านนะ
ติดตะวัน เรียกวันหุนหัวเดือผ้าและสิบโถเมียนบันทีเกมเยียงเจ้าบันทีหกหมายมีโขใจอนุสรณ์ได้มาตั้งหน้าหัวเอามีผู้ชื่อว่านางโสภิดา
มาเป็นคนเรียกว่ามากล่าว
ว่ามีเพียงสังเกดีดีเรียอาตาสุตาตาอยู่อาตามันอยู่อาตาในวันนี้ก็เป็นวันนี้ที่โตมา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 เสียมาเมตตาวันนี้นางตั้งหลายมูล หมายมีเขาตั้งสองได้มาเลี้ยงดูเลี้ยงดูตายเลี้ยงมาติ่งเลยนะของไหนเตี้ยด้วยดอยจิตขาสองนิ้วนิ้วนิ้วทองไม่ออมเลี้ยงด้วยน้องไม่ไหลเลี้ยงด้วยไข่ด้วยขาว
อาจจะมีเรียกว่าผู้อาวุโสในหมู่บ้านชุมชนชาวบ้านก็
เลี้ยงด้วยหมูปลาเลี้ยงด้วย
มาทำพิธีก่อน มาทำพิธีเรียกว่าคล้องขวัญนะคล้องขวัญ
ตั้งมาดาดอก
เรียกขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนนะยังไม่มีการผูกมือนะเดี๋ยวจะมีการผูกมือ
ประกรรมประทำ ผู้จักเตเตปยายาโนตั้งไว้ม้วนมาถึงหอมหลอกเล่าออกในวันนี้
อ่าสวัสดีนะอ่าเรียกว่าพ่อหมอ พ่อผู้อาวุโสในหมู่บ้านนะ ก็
เป็นบาเก้าแหลมสิบเลี้ยงบอกกันทำไม่เขาเอาเราสุดเล่าออกกันเล่า
กำลังทำพิธีเรียกว่าสู่ขวัญแขกเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ ตามจารีตประเพณีเดิมของกลุ่มชาวไตนะผม
เราสิบเสียงก็ตันสิบกลางเขาจางสิบตั้งบอกตันตั้งเอรังบัน เหมือนบันเสียนวันก็บอกแต่ในวันนี้ในวันนี้จังกระตั้มอันใดก็ได้จับเอาลูกไปหน่อยเคยไม่มาด้วยมือเงินก็ในวันนี้ ที่ดังในวันนี้ก็เป็นวันกับเป็นเราสองสอง
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะมาเป็นสักขีพยานนะ
ก็วันนี้ ก็มีสิ่งไม่มีมีบายผมเด็กอยากที่จะมาของขายหาขายเสียงานโตดี
ครับผมก็เรียกว่าผู้อาวุโสในชุมชนหมู่บ้านนะกำลังทำพิธี
ตั้งหลาไปขาตั้งบันตะวันออกขอไปแดกคนมือเสียดังนั้นโตดีไปกล้าตั้งใจอยู่ไรป้อมเด็กกองตูไปกล้าตั้งหรือไรป้อมของหมาก
อ่าตอนนี้เรียกว่าสู่ขวัญของขวัญ สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตั้งเอาวันนี้กันดูนี่กำปากก็หูไรยำหูไรตอบสนาจะทำกำปอแหน่งอาสงกำกำปากไว้
อ่าเขาก็รักษาจารีตประเพณีประเพณีของทางดั้งเดิมนะผม
จับต้นตังแห่ไผ่ ก็หูไรหน่วยหินแดงผากับต้นตังเย็นมาก็หูไรหน่วยหินแดงเหนือยาเจ้าปอกกาเขาขาดตังเงินเดินดังลงปูศาสตร์ผู้เลยดาบเจียงแดง
อ่า หลังจากเสร็จตรงนี้ก็จะมีการของขวัญนะตอนนี้ยังเรียกว่าของขวัญนะ
ของจังตั้งต่อหน้าบอกว่าไผ่หุ่มมันคุณเจียงคันไผ่หุ่มซื้อเย่มือก็ฮือไรเย่ปันเย่ปันก็ฮือไรเย่จ้อยจีน้อยฮือขึ้นใหญ่เป็นคุณฮือได้หลักดีดี สุขาวะทะโกฮือไรสุขโตสุขความสุขใจไปกุเมืองปัญญาวะทะโกฮือไรมีปัญญาภายเสียงสลาดเพื่อไรเมื่อนั่งจอมมโหสถะดังนี้แต่ดีดี ผู้ใดตามหนังกรรมกรรมปัฒนาน้องหากคือสั่งได้ไปอันนั้นดังนี้แต่ดีดีตามพุทธคาถาว่าพุทธโรคาพยาเวลาสุขสัตุตุปตาวา ตาวันตรายาปิวินาสันตุสุขิตาหุตุสัตตาตาตุกโรกาพยังเวลาโลกาสัตุตุปตาวาอันตรายาอเนกาปิวินาสันตุสัพเพจสาวุติภาวันตุอายุอายุอายุวันโนอายุวันนังสุขังสุขังปรัง
ครับผมการเรียกว่าการสู่ขวัญของขวัญก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ ก็จะเป็น น่าจะเสร็จสิ้นไปหนึ่งหนึ่งขั้นตอนนะ ครับผมตอนนี้ก็เรียกว่า ยังอยู่เรียกว่าพิธีกรรมพิธีการที่เขากำลัง มัดมือสู่ขวัญนะเรียกว่าผู้อาวุโสนะเขาจะทำพิธีก่อนนะผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพ่อแม่ของฝ่ายทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาผูกมือมาผูกมือผูกขวัญผูกมือนะ ตอนนี้ เขากำลังทำพิธีอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ขั้นตอนต่อไปหลังจากนั้นก็จะมีการผูกขวัญผูกมือนะ เหมือนงานประเพณีในการแต่งงานทั่วไปนะ ครับผมก็อาจารย์ผู้อาวุโสในหมู่บ้านจะทำพิธีมัดก่อนนะเรียกว่า รับขวัญรับขวัญหรือว่า
พอไปตั้งเรื่อง
เจ้าบ่าวแล้วก็รับขวัญเจ้าสาวนะฮะ
ที่ปันไปอีกหนึ่งสองไปไหนเปิดนับถือไม่ต้องเราต้องได้ถึงเปิดนับถือเสือมันอยู่นี่นางยานางภาษาตั้งไปละปีไปตั้งปีไป ว่าจานี่นามากังไปยังไม่อยู่เชื่อปีมุสาที่ถูกกันก็ไม่อยู่กันเล่า
อ่าพ่ออาจารย์นะผู้อาวุโส
ก็สิถูกกันก็ไม่อยู่กันล้อมกันอยู่
ก็ ก็กำลังผูกขวัญนะผูกขวัญให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
เสียปีไปปีไหน
ถือว่าเป็น อ่า
เปิดนับผลในร่องต้องได้เดือนเปิดนับผลเจียว
ทำพิธีเป็นคนแรกครับผม ถือว่าพ่อ
ภาษาต้องไปอย่าปีไป
ผู้อาวุโสนะ
คือได้มาอยู่ด้วยนุ่นหนามาอยู่ข้าง
มากระทำพิธีให้ก่อน
มาอยู่ด้วยปอด้วยเหนียวอยู่ด้วยเขาด้วย
ครับผมก็เป็นที่เรียกว่าขอ อ่าขันหมากนะขอ จะเรียกว่าค่าน้ำนมนะค่าน้ำนมก็ได้ที่ขันหมาก เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาขอ
ใจเกิดใจกลมนาสุ
แม่นะแม่ของฝ่ายเจ้าสาวนะผมตามจารีตที่ทอยนะประเพณีของเขานะผม
ตอนสูกูก็กูคนน่ะลูกเอ้ยแต่กูก็กูไม่ ได้หรอกล่ะ ถ้าออกไขมันขึ้นขึ้นปากก็ใหญ่ปากก็กายไม่ได้มีเจจ้าละทีถ้าโคคือหนังสายเดินสายบ้านนั่น
ฝ่ายพ่อแม่ก็กำลังให้พร คู่บ่าวสาวใหม่นะ
ก็ได้ปลูกเขียงมา
ครับผมตอนนี้ก็เรียกว่า ฝ่าย พ่อ ทางฝ่ายพ่อเจ้าบ่าวนะก็มาทำทำพิธีผูกขวัญรับรับลูกสะใภ้นะผมรับขวัญลูกสะใภ้แล้วก็ มาเป็นมามัด ผูกข้อไม้ข้อมือให้สำหรับ ลูก ลูกสะใภ้นะผม ครับผมตอนนี้ก็ฝ่ายแม่ของเจ้าสาวนะก็มาโบกมือรับขวัญ ลูกเขยนะ ลูกเขยนะ อ่า ก็ ตรงนี้ก็แขกนะหลังจากที่ฝ่ายพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวผูกข้อไม้ข้อมือเรียบร้อยก็จะมีแขกนะแขกพี่ๆน้องๆนะก็มาร่วมแสดงความยินดีก็มาผูกข้อไม้ข้อมือให้กับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะผม ครับผมก็เป็นว่าจารีตที่คอยและประเพณีการ แต่งงานทางนี้เรียกว่ากินแขกผมก็ตามประเพณีของชาวบ้านพวกเขานะ แต่งานนี้ยังไม่จบนะเพราะว่าช่วงเช้านี่จะมีพิธีกรรมพิธีการการผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีพื้นบ้านเขาแล้วก็ตอนบ่าย จะมี การเลี้ยงเลี้ยงอาหารแขก จะอยู่จะอยู่ทางด้านนอกนะ ครับผมญาติญาติญาติพี่น้องนะก็มาร่วมแสดงความยินดีมาผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ คู่เจ้าบ่าวสาวใหม่ในวันนี้นะ ครับผมตรงนี้ก็เรียกว่า หลังจากที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ ผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จก็มีญาติญาติเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเพื่อนฝูงก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาผูกข้อไม้ข้อมือ อ่าผูกข้อไม้ข้อมือที่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวใหม่นะผมในวันนี้นะ ครับผมตอนนี้ก็ออกมาบริเวณด้านนอกนะแคบๆนิดนึงจะเขาก็มีการเลี้ยงโต๊ะจีนเลี้ยงอาหารเหมือนเหมือนทั่วไปนะผมหลังจากที่ผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จก็จะมีการเลี้ยง ตอนนี้เป็นรอบเช้านะรอบเย็นนี่เขาจะไปที่บ้านเจ้าบ่าวอีกครั้งตอนนี้ไปบ้านเจ้าสาวนะ